แต่แบบนี้คนจะล้มละลายกันเยอะมากเลยนะครับ
เรื่องนี้ยังต้องให้ฉันพูดเหรอ คุณไปบอกพวกเขาให้ปั่นหุ้นให้ตกก็แค่นั้นเอง
ถ้ามองในมุมคนลงทุนเขาจะคิดว่า
ผู้จัดการหวัง ผลประโยชน์ของผู้ลงทุนมันสำคัญมากเลยเหรอ
ผมเข้าใจแล้วครับบอส
อ้าว เยี่ย
นายมีสมองไหมเนี่ย ไปเอารถมาบ้านนี้มาจากไหนเนี่ยฮะกลัวคนจำไม่ได้ได้ไงอะฮะ
ลูกพี่นี่มันรถใหญ่นะถ้าสกปรกอาเจินต้องโกรธผมแน่เลย
วันๆคิดถึงแต่เรื่องผู้หญิงทำตัวให้มีอนาคตบ้างไหมฮะรีบกิน กินเสร็จก็เปลี่ยนทะเบียนรถซะ
ผมจะพาเด็กไปสูดอากาศ โอ้ไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวลุงซื้อขนมให้กิน
เลิกร้องซะเดี๋ยวพ่อปล่อยเป็นอาหารงูซะเลยนี่
ลูกพี่ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยเด็กไปเถอะนะ
ปล่อยกับผีสิ ก็เป็นซะแบบนี้จะหาเมียได้ไหมฮะ
โอ้ย ลูกพี่งู
มันหิวหรือเปล่าวะ
งั้นเอาบะหมี่ให้มันกินไหม
บ้าเอ้ยจะต้มบะหมี่ให้มันกินเหรอแล้วก็ใส่พริกให้มันด้วยเลยไหมล่ะฮะ ผลักเด็กออกไปไป
ผลักสิ
ผลักเด็กออกไปฉันบอกแกอยู่นะ
โอ้ย ลงไปเร็ว
คุณลุงอย่าให้หนูออกไปเลย
ฮะ
ลูกพี่มันมาอีกแล้ว
ว้า
โอ้ย
ว้า
คุณเป็นไรไหม
เอาความขมขื่นมาทิ้งลงคลอง เย่บ้าเธอไม่ต้องการฉันแล้ว อ้าว เฮ้ย ลงมาได้ไง เฮ้ยแม่เจ้าตัวเบ้อเร่อเลย
พญางูมาถึงเมืองแล้ว ผมจะส่งหลักฐานให้